ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีชาว เกษตรกรและก็ผู้ที่มีใจรักในด้านของการเกษตรทุกๆคนนะครับผม พบกับผมเช่นเคยครับไร่อินทัช Channel วันนี้ผมจะพามาดูมะละกอครับ มะละกอแขกนวลดำเนิน ก็ทำการปลูกไปได้แล้วก็50 วันครับผม หลังจากที่คลิปก่อนอัปเดตมะเขือเทศสีดานะครับ วันนี้ผมจะพามาดูมะละกอแขกนวลครับผม มาดูว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วหลังจากปลูกไป 50 วัน ครับผมไปดูกันครับผม ครับผมครับ นี่ก็มะละกอแขกนวลดำเนิน อายุ 50 วันเศษๆนะครับ ลงปลูกไปวันที่ 1 สิงหาคม วันนี้ก็ 23 กันยายนนะครับผมก็ประมาณ 53 วัน ถ้านับตรงๆก็53 วันนะครับแต่ลงปลูก ลงหลุมปลูกไป ก็บางต้นก็โตบางต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับเนาะ ก็ทำการฆ่าหญ้าไปแล้วหนึ่งรอบกำลังจะขึ้นใหม่นะครับเนี่ยกำลังจะขึ้นใหม่แล้วหญ้า ก็แปลงนี่ก็ ป่าเก่าฟักทองนั่นครับผม ที่เคยปลูกฟักทอง ลายข้าวตอกที่เคยลงคลิปให้พี่น้องได้ดูเลยนะครับผมแบบ นี่ครับมาลงละกอแขกนวลครับ ป่าเก่าก็ กำลังจะลุครับที่ผมเก็บไปในคลิปก่อนๆที่ผมเคยลงให้ดูนะครับเนาะก็เก็บไปก็ หมดแล้วราคาก็ลงพอดี ป่าเก่ารอบแรกก็ได้โลละ25 บาทนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ราคาลงแล้วนะครับเนาะเหลือประมาณ4 บาท 5 บาท ก็หยุดเก็บก็จะตัดทิ้ง ปลูกมะเขือเปราะนะครับมาว่าอย่างนั้น พามาดูแปลงใหม่ครับเนี่ย มะละกอ50 วัน ก็เริ่มจะ ขัดดอกได้แล้วครับเนี่ย นี่ ดอกกำลังจะออกแล้วครับเนี่ย พอจะขัดแล้ว เดี๋ยวต้องหาเวลามาขัดดอกสักวันหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังจนก็เก็บแตงกวาอยู่ครับผม แตงกวากำลังออก ไม่มีเวลามา เดี๋ยว ก็ว่าแตงมดก็จะมาคัดดอกละกอ50 วันครับ 1,200 หลุม บนเนื้อที่ 4 ไร่ครับผม มะละกอแขกนวลดำเนิน ติดกันนี่ก็เป็นกระโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเนี่ย แต่ของผมนี่เป็นมะละกอ แขกนวลดำเนิน ก็หลุมหนึ่งก็3 ต้นขึ้นไป 3-4 ต้นครับไว้เผื่อคัดเพศนะครับเนาะ2 ต้นก็มีครับ2 ต้น บางทีมันไม่งอกนะครับเนาะ ก็ปลูกโดยการ เอาเบี้ยลงหลุมนะครับเนาะ เพาะเบี้ยไว้ ประมาณ1 เดือน หลังจากนั้นก็ เอามาลงหลุมนะครับ ตัวนี้ ที่ตรงไหนเป็นแอ่งๆมันก็จะไม่ค่อยโตเพราะว่า ไม่ได้ยกล่องครับ ที่ผมค่อนข้างจะสูงเลยไม่ยกครับผม มองไปก็อยู่เสมอกับเขานั่นแหละครับผม ไม่น่าจะ ชุ่มน้ำนะครับเนาะ สำหรับ ที่ของผมมันสูง <coughs> ก็เลยไม่ได้ยกล่อง ก็พอดูได้อยู่นะครับ มะละกอ50 วัน มะละกอแขกนวลดำเนิน ยาก็ขึ้นละ ก็ฉีดไปแล้วรอบหนึ่งก็ตายดีอยู่นะครับแต่ กำลังขึ้นใหม่ครับเนี่ย ยากำลังตายอยู่ ตายก็ตายอันขึ้นใหม่ก็ขึ้นครับเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องหาเวลามาฆ่าหญ้าอีก อันนี้ก็เก็บแตงเสร็จก็ เย็นๆก็พามาดูละกอครับเนี่ย ก็สวยอยู่นะครับ4 ไร่ 1,200 ต้น ระยะห่างของหลุมก็2 เมตร 40 คูณ2 เมตร 40นะครับ ร่องก็2 เมตร 40หลุมก็2 เมตร 40ครับ ระยะห่าง กำลัง จะพอคัดดอกครับประมาณ60 วันก็คัดดอกได้นะครับเนาะ เดี๋ยวคัดดอกเดี๋ยวผมจะ บอกวิธีนะครับว่าคัดยังไง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับเนาะ วันนี้ก็พามาอัปเดตให้ดูก่อน ก็สวยอยู่ครับ เชื้อราไวรัสอะไรยังไม่มีครับ นี่ยังไม่ได้พ่นยาจักทีเลยครับเนี่ย ปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่จักทีเลย ก็ไถ ฟักทองไป ลุฟักทองออกแล้วก็ ตากดินไว้จักประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับผม แล้วก็ทำการเอาเบี้ยมะละกอมาลงหลุม ไถฟักทองไว้กับเพาะเบี้ยมะละกอไว้ เดือนหนึ่งก็ ตากดินไปในตัว หลังจากนั้นก็ มาลงหลุมครับ ให้น้ำโดยวิธีสายน้ำหยดนะครับ ตอนเล็กๆนี่ก็หนึ่งสายก่อนครับพอแต่เขาเริ่มโต เราก็จะเพิ่มอีกสายหนึ่ง นี่นะครับเนาะ นี่หนึ่งสายแล้วอีกเพิ่มอีกสายหนึ่งไปนี่นะครับเนาะ เพื่อลากเขาก็หากินไกล แต่ตอนนี้ใช้สายเดียวก่อน ก็ เคียงอกผมแล้วครับนี่ ตัวไหนงามๆก็เสมอดีอยู่นะครับเนาะ มะละกอแขกนวลดำเนิน จากราคาจะดีไหมก็ไม่รู้คือกันครับตอนนี้ถูกครับตอนนี้ ป่าเก่าก็กำลังลุพอดี ปลูกป่าใหม่ไว้แทนครับนี่ ป่าเก่าผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับวิธีการเก็บ ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ มาอัปเดต มะละกอแขกนวล ให้ดูครับ ไร่อินทัชของผม ปลูกหลายอย่างครับไปกดติดตาม ดูได้ครับผม เขือเทศแตงกวาฟักทอง เขือเปราะมะเขือยาว ก็เคยทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันอยู่นะครับเนาะย้อนดูได้ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไป เพื่อให้เกษตรกรไทยของเราจะได้ยั่งยืนนะครับมีเคล็ดลับอะไรดีก็ บอกกันครับแนะนำกัน ช่วยเหลือกันครับเกษตรกรไทยด้วยกัน ครับผมสวัสดีครับ